ไม้กวาด แต่ท่านจะเดินเข้า ป้ายด้านหลังนะจะมอบไม้กวาดให้
คอยดูเดี๋ยวจะช่วยลงมือทำจริงนะ
อันนี้นี่งานแรกมันต้องงานแรก
อ๋อถนน
แล้วเชิญท่านเข้าประจำที่เลยนะครับ
ออกมา มันต้องมีวันนั้น เป็นไร นะนะ ใจนะ นะ มานะ
การจังหวัดอุดรธานีครับกำลังมอบไม้กวาดเทพนายอำเภอและตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โดยให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และให้ทุกจังหวัดดำเนินการเกี่ยวข้องดูแลรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านสะอาดระดับประเทศ ประจำปีหน้าเลิศการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนรางวัลพร้อมเงินรางวัล ซึ่งกระทรวง พร้อมทั้งมอบประกาศแก่หน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ ที่การจัดการขยะมูลฝอยชุมชนเข้าร่วมโครงการจำนวนประมาณเจ็ดร้อย
มณฑลทหารบก ตำรวจภูธรจังหวัดอุดร กองบิน ยี่สิบสาม ที่ทำการปกครองจังหวัดอุดรจังหวัดอุดรธานี สำนักงานป้องกัน สำนักงานโยธาธิการและผัง สำนักงานที่ดินจังหวัดอุดร องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เทศบาลนครอุดรธานี เทศบาลเมืองหนอง เทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ เทศบาลเมืองบ้านดุง อำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอกุมภวาปี อำเภอหนองหาน อำเภอบ้านดุง อำเภอบ้านผือ อำเภอเพ็ญ
มาห้าสิบบาท
อำเภอโนนสะอาด อำเภอศรีธาตุ อำเภอหนองบัวซอ อำเภอกุดจับ อำเภอน้ำโสม อำเภอวังสามหมอ อำเภอไชยวาน อำเภอทุ่งฝน อำเภอหนองแสง อำเภอสร้างคอม อำเภอนายูง อำเภอกู่แก้ว อำเภอประจักษ์ศิลปาคม สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานี สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัด สำนักงานบริการลูกค้ากสทอุดรธานี แขวงทางหลวงอุดรธานีที่หนึ่ง แขวงทางหลวงอุดร แขวงทางหลวงชนบทอุดรธานี สำนักงาน สำนักงานสาธารณสุข สำนักงานสา สำ
รู้จักพกขาน้ำหน้า
สำนักงาน ธานี ประพฤติจังหวัดอุดรธานี สำนักงาน กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน กองกำกับการสี่กองบังคับการฝึก สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่เก้า ศูนย์ประสานงานคอสมจังหวัดอุดรธานี สำนักงานสภาอุตสาหกรรม สำนักงานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี สำนักงานสภาอุตสาหกรรมกลุ่ม สมาคมสตรีนัก เทศบาลตำบลนาข่าอำเภอเมือง เทศบาลตำบลนิคม เทศบาลตำบลบ้านจัน เทศบาลตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานี เทศบาลตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานีหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานี หนองไผ่อำเภอเมืองอุดรธานี ยืนอำเภอเมืองอุดรธานี องค์การบริหารส่วนตำบลกุดสะอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะ องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงพิณอำเภอเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลนากว้างอำเภอเมืองอุดร องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การ องค์ องค์การบริหารส่วนตำบลโนน องค์การบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลสามการบริหารส่วนตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรตำบลหนองไฮอำเภอเมืองอุดรธานี องค์การบริหารส่วน เทศบาลตำบลกงพาน เทศบาลตำบล เทศบาลตำบลเชียง
ขึ้นมาช่วยพี่แป๊บนึง
เทศบาลตำบลแชแล เทศบาลตำบลปากโคอำเภอ เทศบาลตำบลพันดอน เทศบาลตำบลเวียงคำ เทศบาลตำบลหนองว่า เทศบาลตำบลห้วยเกิ้งอำเภอกุมภวาปี องค์การบริหาร องค์การบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลผาสุกอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลศรี องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบลโคก เทศบาลตำบลบ้านเชียงอำเภอหนอง เทศบาลตำบลผักตบ เทศบาลตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหาน เทศบาลตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหาน เทศบาลตำบลหนองหานอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหาน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงอำเภอหนอง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาอำเภอหนองหาน องค์การบริหารส่วนตำบลการบริหารส่วนตำบลโพนงามอำเภอหนองหาน องค์การบริหารส่วนตำบลสร้อยพา องค์การบริหารส่วนตำบลสะแบง องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลหนอง องค์การบริ องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างแป้นอำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญ
ต้องต้องถามของ ของเอ่อของท้องถิ่นนะครับของท้องถิ่น
เทศบาลตำบลโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาด เทศบาลตำบลหนองแวงโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาด องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลางอำเภอโนนสะอาด องค์การบริหารส่วนตำบลทงนางานอำเภอโนนสะอาด องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งแก้วอำเภอโนนสะอาด องค์การบริหารส่วนตำบลโพสีสำราญอำเภอโนนสะอาด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรุงศรีอำเภอโนนสะอาด เทศบาลตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุ เทศบาลตำบลบ้านโปร่งอำเภอศรีธาตุ เทศบาลตำบลศรีธาตุอำเภอศรีธาตุ เทศบาลตำบลหัวนาคำอำเภอศรีธาตุ องค์การบริหารส่วนตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุ องค์การบริหารส่วนตำบลนายูงอำเภอศรีธาตุ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีธาตุอำเภอศรีธาตุ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกเขียนอำเภอศรีธาตุ เทศบาลตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอ เทศบาลตำบลโนนหวายอำเภอหนองวัวซอ เทศบาลตำบลภูผาแดงอำเภอหนองวัวซอ เทศบาลตำบลหนอง องค์การบริหารส่วนตำบลถ่อนนาลับอำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลนาคำอำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลนาไหมอำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชัย อำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดุง อำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตาด อำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง องค์การบริหารส่วนตำบลอ้อมกอ อำเภอบ้านดุง เทศบาลตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ เทศบาลตำบลคำบง อำเภอบ้านผือ เทศบาลตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมง อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทอง อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวคู อำเภอบ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลหายโศก อำเภอบ้านผือ เทศบาลตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ เทศบาลตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง อำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี อำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลเตาไห อำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญ เทศบาลตำบลหนองวัว เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพ่นอำเภอหนองวัวซอ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อ
ช่วยถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย
องค์การบริหารส่วนตำบลหมากย่าอำเภอหนองวัวซอ เทศบาลตำบลกุดจับ เทศบาลตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับ เทศบาลขออภัยค่ะ เทศบาลตำบลตาลเลียน เทศบาลตำบลปะโคอำเภอกุดจับ เทศบาลตำบลเมืองเพีย เทศบาลตำบลยาง เทศบาลตำบลสร้าง องค์การบริหารส่วน องค์การบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียน องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างก่ออำเภอเทศบาลตำบลนางัวอำเภอน้ำโสม เทศบาลตำบลน้ำโสมอำเภอ องค์การบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหยวก องค์การบริหารส่วนตำบลศรี องค์การบริหารส่วนตำบลสามัคคี องค์การบริหารส่วนตำบลโสม องค์การบริหารส่วนตำบล เทศ เทศบาลตำบล เทศบาลตำบลลำพันชาติ เทศบาลตำบลวังสามหมอ เทศบาลตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอ องค์การบริหารส่วนตำบลคำโคก องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล เทศบาลตำบลโพนสูง เทศบาลตำบลหนองแวงแก้มหอมอำเภอชัย องค์การบริหารส่วนตำบลคำเลาะอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลักอำเภอชัยวาน เทศบาลตำบล เทศบาลตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่ง องค์การบริหารส่วน องค์การบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลนา เทศบาลตำบลนาดีอำเภอหนอง เทศบาลตำบลแสงสว่างอำเภอหนอง องค์การบริหารส่วนตำบลทับกุงอำเภอหนองแสง องค์การบริหารส่วนตำบลแสง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสง เทศบาลตำบลบ้านโคกอำเภอสร้างคอม เทศบาลตำบลบ้านยวดอำเภอสร้างคอม เทศบาลตำบลสร้างคอม อำเภอสร้างคอม องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลนาสะอาด อำเภอสร้างคอม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหินโงม อำเภอสร้างคอม เทศบาล เทศบาลตำบลโนนทอง อำเภอนายูง องค์การบริหารส่วนตำบลนา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง องค์การบริหารส่วนตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ องค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ เทศบาลตำบลกู่แก้ว อำเภอกู่แก้ว เทศบาลตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองอิน อำเภอกู่แก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสามพาด อำเภอประจักษ์ศิลปาคม องค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคม และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานี ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สองร้อยสามสิบแปด หน่วยงานที่ได้รับมอบใบประกาศเกียรติคุณในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อ
ผมบอกว่าเท่า แต่ไม่ชนะนะครับ เจ็ดสิบหกจังหวัดเขาก็ไม่ยอมเราหรอกนะฮะ มันต้องตลอดทางแต่ไม่งั้นเราก็ชนะคนอื่นก็ไม่ได้นะฮะผมชวนท่านตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดท้องถิ่นจังหวัดได้กรุณาเรียกประชุม ผู้บริหารท้องถิ่นนะ สิบแปดตุลาคมหรือยี่สิบห้าตุลาคมผมจำไม่ได้ประมาณนี้แหละเดือนหน้า ถามว่าผู้ว่ามีนโยบายอะไรไหมใครถามไม่รู้นายกนาดีหรือเปล่า เขาบอกได้อยากได้นโยบายใช่ไหมเอาไปเลย อุดรเมืองสะอาดอุดรโกกรีน แต่นั่นคือสิ่งที่ตั้งใจจะบอกพวกเราอยู่แล้วนะครับโจทย์ผู้ว่าไปที่ภาคเอกชนภาคเป็น แต่ถ้าคนนี้ก็บอกว่าเป็นที่คนถนนหนทางที่การล่องน้ำห้วยที่ของไทยนายกก็แต่ละท้องถิ่น โจทย์แค่ไม่ยากครับพี่น้อง ผมก็ขอส่วนครับในอำเภอเขาก็เฮ้ยเฮ้ยมันได้เลยมันก็แข่งกันทำความดีครับท่านต้อง ต้องสนุกกับผมเนี่ยเรื่องเล็กแต่มันจะทำให้ผู้ปฏิบัติทุกคนภูมิคนภูมิใจนี่คือสิ่งที่สำคัญกว่า มันบานสะพรั่งนะครับเป็นรางวัลภูมิใจ ที่ผมใช้คำนี้นะไม่ใช่รางวัลของผู้ว่า ชาวอุดรล้านหกแสนคนต่างหากที่ตั้งใจจะ ผมเป็นคน ฝันนะ เมืองที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยให้ได้ก็แต่พวกเรานะผมคอยดูทุกวันแหละ บางแห่งขยันมากทำ ชวน ให้สร้างวิสัยทัศน์ถ้าท่านเป็นคนเมืองที่เคยมีช่วงเวลาหนึ่งขยะล้นเมืองก็จัดการไม่ได้มันจะภูมิใจตรงไหน เราก็เป็นเรามีอยู่มีกินเราพัฒนาไปเรื่อยเมืองแห่งความเจริญนะศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วประเทศคือเราเป็นคนสะอาด ผมไม่ใช่เป็นพวกเป็นพระเอก ความเป็นฮีโร่ที่บอกเฮ้ยผู้ว่าพาทำกัน
Thì tối mới
อุดรธานี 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 ประเทศไทย ที่ อุดรธานี อุดรธานี อุดรธานี
ค้างไว้ก่อนนะคะ
รอบไหม โทษนะ
เชิญด้วยครับ ในห้องประชุมนะครับ ประชุมเลยนะครับ